เริ่มแรกเลยนะคะ วันนี้มินก็จะเอานมสดใส่ลงไป แปดร้อย มิลลิกรัม แล้วก็น้ำผึ้ง สาม ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันและนำไปอุ่น ให้นิ้วพอจุ่มได้นะคะ เพราะว่าร้อนกว่านี้เดี๋ยวจุลินทรีย์มันจะตายเนาะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะยกลง และนำไปคนต่อให้มันคลายร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำโยเกิร์ตมาใส่กัน โยเกิร์ตวันนี้ที่มินเลือกนะคะ คือโยเกิร์ตมองโกเลียรสธรรมชาติเราจะใส่ลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน อย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่ามันจะเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน หรือว่าใครมีตะกร้อมือก็สามารถเอาตะกร้อมือมาตีๆให้มันเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กล่องได้เลย กล่องที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง แปดถึงสิบ ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีก สอง ชั่วโมง ถึงจะนำมารับประทานได้เก็บได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ